สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเข้าครัวกับปู้นะคะ ในคลิปนี้นะคะ ปู้มาแจกสูตรทำคุกกี้ชอกโกแลตชิพสูตรกรอบร่วนค่ะ จะทำกินทำขายก็ได้นะคะ ขอมอบเป็นของขวัญปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับแฟนคลับของปู้ทุกคนนะคะ สูตรและวิธีการทำจะเป็นยังไงนั้น เชิญติดตามชมได้เลยค่ะ
ส่วนผสมนะคะก็จะมีแป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ อันนี้ปู้ใส่ไปกับผงฟูนะคะ เบกกิ้งโซดาแล้วก็เกลือป่นใส่ไปในนี้นะคะ เดี๋ยวจะไปร่อนรวมกันหนึ่งครั้งค่ะ น้ำตาลค่ะ น้ำตาลจะใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงแล้วก็น้ำตาลทรายขาว เนยจืดนะคะ ไข่ไก่หนึ่งฟอง ชอกโกแลตชิพ แล้วก็วานิลาค่ะ กลิ่นวานิลา ใครชอบถั่วจะใส่ถั่วสับหยาบลงไปด้วยก็ได้นะคะจัดการร่อนของแห้งรวมกันนะคะ อย่างที่บอกไปนะ มีแป้งสาลีอเนกประสงค์ เบกกิ้งโซดา ผงฟู แล้วก็เกลือป่นค่ะ ร่อนหนึ่งครั้งก็พอนะคะ เนยจืดค่ะ ใส่ลงไปในโถตีนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทรายทั้งสองชนิดเลยค่ะเดี๋ยวเราจะตีเนยนะคะ ด้วยหัวตีใบไม้นะคะ ตีให้เนยนะคะ มีสีอ่อนลงนะ แล้วก็มีลักษณะฟูเบานะคะ ปู้จะใช้สปีดกลางในการตีนะคะอย่างที่บอกนะคะ ตีให้เนยกับน้ำตาลเข้ากันดี แล้วก็ตีไปจนเขามีสีที่อ่อนลงนะคะ แล้วก็มีลักษณะของความฟูนิดนึงค่ะเมื่อตีไปได้สักสองนาทีนะคะ ก็หยุดเครื่องก่อนค่ะ เพื่อปาดอ่างนะคะอันนี้ปู้หยุดปาดอ่างเป็นครั้งที่สองแล้วนะคะ ตีต่อค่ะ เดี๋ยวตีต่ออีกสักแป๊บหนึ่งนะคะ ราวๆหนึ่งนาทีนะคะ เพื่อให้ไข่ไก่นะคะ เข้ากันดีกับตัวเนยนะคะ ลดลงใช้สปีดต่ำก่อนเติมแป้งนะคะ หรือว่าจะปิดเครื่องไว้ก่อนก็ได้ค่ะ เติมแป้งลงไปนะคะ เดินเครื่องสปีดต่ำค่ะ ใส่ choc chip ลงไปค่ะ ตามด้วยถั่วนะคะ ทีแรกปู้ว่าจะไม่ใส่ถั่วนะ แต่นี่เป็นถั่วรวม พอดีไปค้นเจอในตู้เย็นนะคะ ใส่ลงไปก็เพิ่มความอร่อยหอมมันค่ะ ตีแป๊บเดียวนะคะ แค่พอส่วนผสมเข้ากัน
ใช้พายยางคนให้เข้ากันอีกรอบหนึ่งก่อนที่จะอบนะคะ ปู้เปิดเตาอบไว้ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียสนะคะ ใช้ไฟบนล่าง แล้วก็จะใช้เวลาอบประมาณ สิบแปด นาทีค่ะ หรือว่าจะอบจนกระทั่งคุกกี้มีสีเหลืองทองนะคะ กรอบร่วนนะคะ ขึ้นอยู่กับเตาอบของบ้านใครบ้านมันต้องสังเกตดูเอาเองด้วยค่ะ
อันนี้นะคะ ผู้ใช้ที่ตักคุกกี้นะคะ ที่หยอดคุกกี้ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สี่เซนติเมตรค่ะ อบเสร็จแล้วนะคะ ปู้ใช้เวลาอบทั้งหมด สิบแปด นาทีค่ะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเตาของแต่ละบ้านด้วยนะคะ ก็ต้องพิจารณาเอาเองนะ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามชม ปู้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ รวมถึงกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับปู้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ขออวยพรให้รวยๆ เฮงๆ กับทุกๆคนนะคะ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ